พลาดไม่ได้กับการประมูลเฟอร์นิเจอร์จากคอนโดและบ้านตัวอย่าง ครั้งนี้ได้รวบรวมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังที่ทุกคนรอคอยไว้กว่า สามสิบ รายการ รายการแรกชุดโต๊ะทานอาหารไม้สักสีขาว สามารถนำไปตกแต่งกับบ้านได้หลากหลายสไตล์ ในราคาเริ่มต้นเพียง หมื่น บาทเท่านั้น และตู้เย็นสเมกแบรนด์ดังจากอิตาลีสีช็อกโกแลตที่ดึงดูดตาสุดๆ ที่สำคัญไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลย มาพร้อมกับคู่มือใหม่สุดๆ ถ้ามือหนึ่งบอกเลยว่าเป็นแสน โดยทางร้านเปิดเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้น ยังมีตู้เย็นเปอร์บูธแบรนด์จากเยอรมันนะครับ มีขนาดใหญ่มาก ฟังก์ชันครบครันสุดๆ สภาพยังสวย มีตำหนิเล็กน้อย ของใหม่ต้องมี สองถึงสาม แสน โดยทางร้านก็เปิดเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น และนี่ตู้ไวน์ก็มาจากแบรนด์เปอร์บูธตัวนะครับ สภาพยังดี ยังดูใหม่มากๆ มือหนึ่งก็เป็นแสน แต่ที่ร้านเปิดแค่ แปดพัน บาทเท่านั้น ต่อด้วยตู้ไวน์อีกหนึ่งรายการนะครับ จากแบรนด์วินเทคสภาพยังดีมากๆครับ ทางร้านเปิดราคาเพียง สามพัน บาทเท่านั้น นี่ก็เป็นเตาอบจากแบรนด์คูเปอร์บูชอีกตัวที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลย ราคาก็เปิดเพียง สองพัน บาทเท่านั้น ส่วนโคมไฟรายการนี้เป็นโป๊เหล็กสีทอง สวยสุดๆไปเลย ตกแต่งง่ายๆ วางตรงไหนก็เข้ากับทุกเฟอร์นิเจอร์ที่มี สวยแบบนี้ในราคาเปิด สองพัน บาท เก้าอี้ armchair ก็มีนะครับ เป็นโครงไม้จากแบรนด์โบฮีเมียนนำไปใช้ตกแต่งได้กับทุกสไตล์ รับไปเลย สอง ตัวราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท หรือจะเป็นเก้าอี้ armchair ตัวนี้เป็นโครงสแตนเลสนะครับลายดอกสวยๆ เขาก็เปิดเพียง สองพัน บาทเอง และนี่โซฟาดึงดุมทั้งตัว ขอบอกเลยว่ายังใหม่มากๆ สีและดีไซน์แบบนี้ วางห้องไหนก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายมากๆ ราคาเปิดเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น หรือจะเป็นโซฟาขนเป็ดตัวนี้ โทนสีและดีไซน์เข้าได้กับทุกสไตล์ ของใหม่และสภาพดีขนาดนี้ ทางร้านเขาเปิดราคาที่ สี่พัน บาท ส่วนโต๊ะกลาง top หินอ่อน เป็นงานดีไซน์นะครับ สภาพก็ยังใหม่ คุ้มสุดๆ ในราคาเปิดที่ สองพัน บาทเท่านั้นเอง และเชิงเทียนประดับรายการนี้เป็นงานสแตนเลสสีทอง งานดีไซน์สวยๆ แบบนี้รับไปเลย สอง ชิ้นในราคาเปิด หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาชุด armchair ไปตกแต่งบ้านต้องตัวนี้เลย งานหวายดีไซน์ ผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆ ในราคาเปิดที่ สี่พัน บาท หากเพื่อนๆมีมุมเล็กๆ ผมแนะนำเลยเก้าอี้นวดเท้าจากแบรนด์โอซิมไปนั่งเพลินๆในวันพักผ่อนราคาเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทเท่านั้น หรือจะเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ปรับนอนได้ ตัวนี้จากแบรนด์ Lazy Boy เลยนะครับ ดีไซน์ดี นั่งสบาย ชิลๆแบบนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น เลยว่ามือหนึ่งตัวนี้หลายหมื่น ส่วนโคมไฟตั้งโต๊ะชิ้นนี้ สภาพยังใหม่ สีทองอร่าม ชิ้นนี้ก็สวยสะดุดตา ราคาเปิดเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และสตูตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก ดีไซน์ดี สภาพสวย ทางร้านก็เปิดแค่ สองพัน บาทเท่านั้น ถูกมากๆ โต๊ะทำงานชุดนี้ถือว่าเด็ดเลยครับ จากแบรนด์แคมมาริเป็นไม้วอลนัทนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์มือหนึ่งแค่โต๊ะอย่างเดียวก็ครึ่งแสนแล้วครับ แต่ทางร้านเปิดทั้งชุดนี้ในราคา เจ็ดพัน บาท ส่วนโซฟา L เป็นหนังนะครับ สวยมากๆ ใหญ่มากๆด้วย เพื่อนๆสามารถนำไปตกแต่งบ้านได้กับทุกสไตล์ ภาพสวยๆแบบนี้ร้านเขาเปิดเพียง หมื่น บาทเท่านั้น รายการสุดท้ายเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะครับ มาจากคอลเลกชันโอวิวาน่าจากแบรนด์เลอลุกแกลเลอเรีย ดีไซน์ออกเป็นสไตล์ luxury ราคามือหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ แต่ทางร้านเปิดเพียง สี่พัน บาทเท่านั้น และใครที่สนใจและอยากได้สินค้าเหล่านี้ไม่ยากเลยครับ ตามผมมาเลย ใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ สามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย